ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ อยู่กับเคนที่ Gear Up ครับ ด้านหลังของเราวันนี้ Nissan Almera Sportech รุ่นใหม่แต่งพิเศษนะครับ จากทาง Nissan ที่ส่งออกมาในปีนี้เพิ่มความสดใส เพิ่มความน่าใช้ เพิ่มสีสันให้กับ Almera รถที่ขายดีที่สุดของพวกเขาในประเทศไทยณวันนี้นะครับ ไปดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้มีไฮไลท์อะไรเด่นๆ เพิ่มขึ้นมาบ้างครับ Nissan Almera ในรุ่น Sportech นะครับจะมีมาด้วยกัน สอง รุ่นย่อย คือในรุ่นย่อย V และรุ่นย่อย VL นะครับราคาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมา สองหมื่น บาทครับเป็น หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท และ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโดยดีไซน์ของชุดแต่ง Sportech เนี่ยเป็นการร่วมมือกันระหว่าง Nissan กับ Autech นะครับสำนักแต่งที่ดีไซน์ชุดแต่งให้ Nissan อยู่แล้วเนี่ยที่ญี่ปุ่นนะครับถ้าเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยเขาอาจจะเรียกว่า Almera Autech นะแต่พอมาเป็นประเทศไทยปุ๊บมันก็เป็น Almera Sportech แบบนี้ครับชุดแต่งทั้งหมดจะเห็นว่าความโดดเด่นของเขาเลยเนี่ยคือตัวกันชนสีเงินนะครับที่จะมาทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับกระจังหน้าสีดำเงาโครเมียม V-Motion แบบนี้นะครับก็จะเข้ากับตัวชิ้นสีดำของหน้ารถแบบนี้แล้วพอรถคันนี้มันเป็นสีดำเนี่ยก็จะยิ่งดุมากขึ้นนะครับตัวกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นสีเงินมีสปอยเลอร์ที่ด้านหลังแล้วก็มีแบต Sportech ที่ด้านหลังนะครับรวมถึงภายในเนี่ยก็จะมีการปรับปรุงด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็จะเห็นว่าไฟหน้ารถเนี่ยไม่ติดนะครับเพราะว่าตัว Almera เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นไฟหรี่นะครับไม่ใช่ไฟ Daytime Running Light แต่ว่าให้โชว์รูมแก้ให้ได้ให้เป็นไฟ Daytime Running Light นะครับฉะนั้นถ้าเวลาสตาร์ทแล้วจะเปิดไฟตรงนี้ต้องเปิดเป็นไฟหรี่ระบบไฟทั้งหมดนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับทั้งไฟสูงไฟต่ำแต่ว่าไฟเลี้ยวเนี่ยยังคงเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่ครับ Nissan Almera Sportech ครับจะมาพร้อมกับวงล้อ สิบห้า นิ้วปัดเงาดีไซน์ใหม่นะครับจะเห็นได้เลยว่าโอ้โห ดูเท่ขึ้นกว่าเดิมนะครับเป็นแบบ two-tone ด้วยยางติดรถของเขาครับจะเป็นไซส์ขนาด หนึ่งเก้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า โดยยางที่ติดรถมานะครับจะเป็น Bridgestone Ecopia อี พี หนึ่งห้าศูนย์ ครับแต่วันนี้เรามียางอีกสองตัวจาก Bridgestone ที่อยากจะแนะนำสำหรับผู้ที่ใช้ Nissan Almera กันครับโดยทั้งสองรุ่นที่เรามาแนะนำในวันนี้นะครับก็จะมีคุณลักษณะเด่นที่แตกต่างกันออกไปครับมาดูกันที่รุ่นแรกของเราครับ Bridgestone Turanza ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ สำหรับการขับขี่ที่ต้องการความนุ่มเงียบเพื่อการเดินทางที่นุ่มสบายระดับพรีเมียมส่วนอีกรุ่นหนึ่งครับจะเน้นช่วยเรื่องความประหยัดให้กับคุณนั่นก็คือ Bridgestone Ecopia อี พี สามร้อย สำหรับการใช้งานทั่วไปที่มาพร้อมกับการใช้งานที่ยาวนานเต็มประสิทธิภาพและช่วยประหยัดน้ำมันอีกด้วยซึ่งผู้ที่ใช้รถ Nissan Almera ในรุ่นโฉมนี้นะครับกำลังมองหายางใหม่อยู่เนี่ยสามารถเลือกใช้ยางของ Bridgestone ทั้งสองรุ่นนี้ได้เลยครับและถ้าสนใจนะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของยางจาก Bridgestone ได้ที่ศูนย์บริการ Cockpit ร้านจำหน่ายยาง Bridgestone ทุกสาขาทั่วประเทศหรือที่ช่องทางออนไลน์ต่างๆของ Bridgestone ได้เลยครับ
จะเห็นว่านะครับตัวกระจกของเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เสา A นะ เห็นไหมเขามีการปรับตำแหน่งเลื่อนเข้าไปแบบนี้นะครับทำให้มองเห็นได้ชัดเจนมากกว่าในขณะที่เสามันลู่มากกว่าเดิมเนี่ยถ้าไว้ตรงนี้มันก็จะมองเห็นไม่ชัดนะครับ มุมมองก็จะไม่ดีเขาเลยมีการปรับตำแหน่ง แบบนี้อ่า ก็จะมองเห็นได้ทัศนวิสัยในการมองด้านหลังด้านข้างเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วย
ไล่ในตอนต้นกันไปแล้วนะครับว่าส่วนที่เพิ่มมาของตัว Sportech เนี่ยคือสปอยเลอร์นะครับเพจ Sportech แล้วก็นี่เลยกันชนท้ายที่เป็นสีเงินเท่ๆแบบนี้นะครับ อันนี้เปิดไฟหรี่ไว้นะครับจะได้เห็นไฟท้ายของเขาที่เป็น แอล อี ดี ลาย guiding เท่ๆแบบนี้นะครับในโคมเนี่ยค่อนข้างเท่เลยจะเป็นดีไซน์แบบสามมิติด้านในนะครับโคมเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี แต่ว่าไฟเลี้ยวยังคงเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับแล้วก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่าตัวโคมของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับซึ่งพอมากับรถคันสีดำแบบนี้โอ้มันยิ่งทำให้ตัวรถดูเท่มากๆเลยครับผมรวมถึงครับตัว floating roof ของเขาเนี่ยก็จะยิ่งดูกลืนไปกับตัวรถมากกว่าเดิมด้วย ตัวนี้ครับตัวท็อป VL นะครับ Turbo Sportech ไฟ เบรกดวงที่สามจะอยู่ตรงนี้นะครับเสาอากาศ shark fin จะไม่มีเพราะเสาอากาศของเขาเนี่ยจะเป็นแบบฝังในกระจกเรียบร้อยแล้วเปิดมาดูที่ด้านท้ายทรังหลังกันดีกว่า
ก็เป็นการเก็บงานระดับอีโคคาร์ทั่วไปนะครับการบุอะไรต่างๆฝาท้ายตรงนี้ที่เป็น พี พี board นะครับหรือที่เราเรียกกันว่า feature board เนี่ยมีไฟส่องสว่างด้านหลังมาให้นะครับการเก็บงานใน trunk หลังเนี่ย ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะสำหรับรถอีโคคาร์ แล้วก็ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยถือว่าใหญ่มากเลยทีเดียวครับนี่นะครับงานจุดลับตาที่ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังของเขานะฮะก็จะโชว์ ส่วนบนนะครับมีไฟส่องสว่างนี้แต่ว่าตรงที่ มองเห็นเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่าบุอย่างดีนะครับ บุดีเลยตรงนั้นเป็น พี พี บอร์ดนะ
ข้างบนตรงนี้ก็บุมานะครับ มาดูตำแหน่งการนั่งสำหรับผู้โดยสารตอนหลังกันสักนิดนึงนะครับในส่วนของการตกแต่งเนี่ยด้านประตูเนี่ยจะเป็นวัสดุ hard เป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นพลาสติกแข็งๆแต่ว่าจะมีบุหนังบางๆนิดนึงให้ตรงนี้นะครับเนี่ยจะเป็นหนังแล้วก็เดินตะเข็บนะครับนอกนั้นเนี่ยจะเป็นพลาสติกลายคาร์บอนเป็นพลาสติกที่เป็นลายหนังขึ้นรูปนะครับลำโพงอยู่ตรงนี้มีเพลท Sportech เพิ่มเข้ามานะครับในรุ่นนี้แล้วก็พรมครับจะเป็นพรมสีดำขอบแดงเดินตะเข็บจริงวางไว้บนผ้ายางนะครับเสริมความสปอร์ตให้กับตัวรถแล้วก็ความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยให้มากยิ่งขึ้นอย่างที่บอกมันเป็นชุดแต่งที่ไม่ได้เน้นความฉูดฉาดนะครับมีช่อง ยู เอส บี หนึ่งตำแหน่งตรงนี้แล้วก็ช่องเก็บเอกสารเนี่ยจะมีเฉพาะในส่วนของด้านหลังเบาะผู้โดยสารนะครับตอนหน้าเท่านั้นเบาะนั่งเนี่ยเออเอาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับต่อให้เป็นตัวท็อป VL แล้วเนี่ยก็ยังเป็นเบาะผ้าแต่ว่าเก๋งของเขาเนี่ยโถงด้านหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างใหญ่มากนะครับผมเบาะนั่งด้านหน้าเนี่ยปรับมาเป็นแบบที่ผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยนั่งแล้วสบายแล้วด้วยนะด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าเหลือนะครับพื้นที่ legroom headroom แบบ เหลือเฟือมากๆครับแต่จะมีน่าเสียดายอย่างหนึ่งคือเบาะของเขาเนี่ยมันจะเป็นเบาะโฟมขึ้นรูปชิ้นเดียวมันเลยไม่สามารถที่จะปรับพนักอิงศีรษะได้แล้วก็ไม่มีที่เท้าแขนตรงกลางมาให้นะครับแต่ในเรื่องของการนั่งเนี่ยก็สำหรับโดยสารตอนหลังนะผมว่าโอเคนะแต่ว่าตัวรองนั่งเนี่ยอาจจะสั้นไปสักหน่อยสำหรับผมนะ เอ้นั่งไกลๆน่าจะโอเคอยู่แล้วก็มีไฟเก๋งนะครับทั้งตอนหน้าแล้วก็ไฟเก๋งตรงกลางด้วยมือโหนครบคันเลยทีเดียวฝ้าสีสว่างแบบนี้อาจจะเห็นรอยผมที่โดนกินได้ง่ายนะครับ
นะครับเมื่อกี้อาจจะมองไม่เห็นกัน
นี่ครับช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี นะครับพรม Sportech ขอบแดงแบบนี้แล้วก็นี่ครับเพลท Sportech
ในด้านของ cockpit ผู้ขับขี่ครับนี่ดูโอ้โหแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะโอ้โหเป็นเหล็กมาเลยสปอร์ตเท่มาเลยนะครับพรมแน่นอนเหมือนด้านหลัง ผ้าวางบนผ้ายางนะครับปัก Sportech นะครับขอบสีแดงแบบนี้เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับตัวท็อป VL ก็ยังเป็นเบาะผ้าปรับด้วยมือนะไม่มีการปรับด้วย ไฟฟ้าแต่อย่างใดให้ดูในเรื่องของหน้าจอกันนะครับ ตัวหน้าจอจะเห็นได้เลยว่าด้านซ้ายเนี่ยเป็นหน้าจอแสดงผล ที เอฟ ที ขนาดใหญ่นะครับ ในการควบคุมระบบการขับขี่ระบบช่วยเหลือต่างๆของตัวรถเนี่ยก็จะอยู่ในหน้าจอนี้รวมถึงเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองต่างๆอัตราสิ้นเปลืองอันนี้จะเป็นเรื่องของการจอดถ่ายซะนานนะครับอย่าไปดูนะเห็นไหมก็จะอยู่ในนี้นะครับพวกระบบความปลอดภัยของตัวรถด้านขวาครับจะเป็นอนาล็อกที่บอกในด้านของวัดความเร็วของตัวรถ แล้วก็จะเห็นได้เลยว่าเนี่ยครับมันมีด้านข้างคือ blind spot ด้านหน้าคือตัวระบบแจ้งเตือนแล้วก็ช่วยเบรกฉุกเฉินด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถหรือว่าคนเนี่ยจักรยานได้หมดเลยช่วยเบรกทั้งหมดด้านซ้ายครับจะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที เหมือนกันนะครับ Touch Screen รองรับ Apple CarPlay ด้วยขนาดใหญ่เลยแล้วก็ Touch Screen เนี่ย ใช้งานได้ดีเลยพอสมควรเลยดูดิ ที่ชอบที่สุดคือตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศาของเขาครับนี่โอ้โห สำหรับคนมีหมาอย่างผมนะ นี่ไงพูดปุ๊บก็เดินมาเลย กดอีกทีครับจะเป็นด้านมุมมองฝั่งซ้ายที่ปกติเราอาจจะจอดเทียบกันนะครับตัวกล้องเนี่ยไม่ได้ชัดมากแต่ว่าดูรู้เรื่องแล้วก็ mark ต่างๆของเขาเนี่ยเชื่อถือได้เลยในส่วนของเอ่อองศานี่การเลี้ยวด้วยไม่ว่าจะด้านหน้าหรือด้านหลังอันนี้เจ๋งมากๆนะ เป็นฟังก์ชันที่เจ๋งมากๆเลยทีเดียว Air Auto นะครับไม่ดูโอโซน ยู เอส บี พอร์ตสิบสองโวลต์นะครับตัวปุ่ม Start เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่แบบเท่นะเหมือนรถ sport car เลยนะเกียร์ครับไม่มีเกียร์หนึ่ง สอง สามนะ D แล้ว Low เลยไม่มีเกียร์ S ด้วยตรงนี้จะมีเพจ Sportech นะครับภายในเนี่ยจะมีเพจ Sportech ตรงนี้เพิ่มเข้ามาแล้วก็นี่ครับให้ดู ชุดตกแต่งตรงนี้สำหรับแดชบอร์ดวันนี้จะเป็นพลาสติกนะครับแต่ตรงนี้จะเป็นบุหนังนะครับเดินตะเข็บ แล้วก็ที่ผมชอบเลยคือเนี่ยตะเข็บมันไม่ได้มีแค่ตรงกลางนะแต่ว่าในจุดเนี้ย ที่แบบเป็นจุดที่เราอาจจะไม่ค่อยได้สัมผัสโดนด้วยซ้ำอ่ะเขาก็ยังเดินหนังเดินตะเข็บจริงมาให้นะไม่ได้ทำเป็นพลาสติกขึ้นรูปมา ตรงนี้ดีมากนะฮะเรามาลองดูในส่วนของตำแหน่งท่านั่งของผู้ขับขี่กันนะครับส่วนตัวเนี่ยลองขับมาไกลๆออกมาต่างจังหวัดหน่อยนะครับก็จะรู้สึกว่าเบาะนั่งของเขาเนี่ย ไม่ได้นั่งสบายมากนะครับผมรู้สึกว่าตัวรองนั่งของเขาเนี่ยสั้นนะครับแล้วก็ตัว โฟมด้านหลังเนี่ยไม่ได้รับสรีระของผมมากนักนะครับรวมถึงตัวด้านข้างที่ขึ้นมาเป็นรับสรีระที่ด้านข้างเนี่ยก็เวลาขับจริงก็ไม่รู้สึกว่าทำให้นั่งสบายมากขึ้นนักนะครับตัวเบาะนั่งเนี่ยขับในเมืองระยะสั้นๆเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ว่าขับออกมาระยะสักแบบ เจ็ดสิบแปดสิบ โลแบบวันนี้ผมขับร้อยกว่าโลเนี่ยก็จะรู้สึกว่า สักแปดสิบโลเนี่ยผมก็จะเริ่มแบบโอ้ เมื่อยแล้วนะนั่งไม่สบายเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยืดเส้นยืดสายเอาได้ขยับตัวเอาเงี้ยขับรถอยู่สบายอยู่แล้วนะฮะในฟังก์ชันการใช้งานด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีในส่วนของตัวที่เก็บแว่นกันแดดบนนี้นะครับแต่จะเป็นไฟส่องสว่างแบบ warm light แยกซ้ายขวาด้วยม่านบังแดดมีมาให้แล้วก็มีกระจกแต่ไม่มีไฟทั้งสองตำแหน่งเลยพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยที่เขาบอกว่าหุ้มหนังเดินตะเข็บนะครับแต่ feeling เนี่ยไม่ได้ต่างจากพวงมาลัยที่เป็นขึ้นรูปสักเท่าไหร่ด้านซ้ายควบคุมหน้าจอตรงนี้แล้วก็เครื่องเสียงนะครับด้านขวาไม่มีปุ่มอะไรเลยทั้งที่จริงๆควรจะเป็นในส่วนของปุ่ม Cruise Control นะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่านิสสันเหมือนจะเลือกฟังก์ชันการใช้งานใน Almera เนี่ยให้เหมาะกับการใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับ ฉะนั้นการมี Cruise Control Adaptive Cruise Control เนี่ยก็อาจจะไม่ได้จำเป็น เพราะฟังก์ชันพวกนี้เราจะได้ใช้คือตอนเดินทางออกต่างจังหวัดการเดินทางไกลๆ ซึ่งอาจจะไม่ได้บ่อยโดยเฉพาะในยุคโควิดแบบนี้ Almera คันนี้ครับนิสสันเลยตั้งใจเลือกมาว่า Blind Spot Monitoring เนี่ยช่วยได้มากในการขับขี่ในเมืองจำเป็นใส่มาให้เยี่ยมมากๆ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเนี่ยจำเป็นมากๆ โดยเฉพาะสำหรับกับสาวๆ หรือคนที่เพิ่งขับรถมี Almera เป็นรถคันแรกเนี่ยคุณจะมั่นใจได้เลยในการจอดเข้าซอง จอดเข้าบ้าน จอดที่แคบ จอดเทียบฟุตบาท เพราะว่ากล้องของเขานะครับรอบคันมีมุมด้านซ้ายให้เลือกมอง แล้วก็มั่นใจได้ค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่ากล้องกับตำแหน่งรถจริงๆเนี่ยมันตรงกันมันเป๊ะกันไม่ใช่แค่พออ้างอิงได้ รวมถึงครับระบบความปลอดภัยของเขาอย่างช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติที่ด้านหน้านะครับที่จะตรวจจับได้ตั้งแต่รถจนถึงคนเดินและจักรยานเลย Rear Cross Traffic Alert ช่วยเบรกฉุกเฉินที่ด้านหลัง พวกนี้จำเป็นมากๆสำหรับฟังก์ชันการใช้งานสำหรับคนเมืองนิสสันเลยเลือกใส่ฟังก์ชันพวกนี้มาและสามารถทำราคาได้อยู่ที่ หกแสน กลางเท่านั้นในรุ่น Sportech แบบนี้ ระบบปรับอากาศเองก็เป็นระบบปรับอากาศแบบออโต้นะครับ จะมีก็ตัวกระจกมองหลังตรงนี้นะฮะที่ยังเป็นแบบ ปกติอยู่ไม่ได้เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติอะไร ผมค่อนข้างชอบดีไซน์ ท่อแอร์ตรงนี้นะเป็นดำเงาแล้วก็ขอบเป็นสีสีเงินสีเทาเข้มๆแบบนี้นะครับชุดตกแต่งภายในเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับจะดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น ดูเท่ดูสุขุมมากยิ่งขึ้น ซึ่งส่วนตัวผมอะชอบแบบนี้มากกว่านะแล้วก็ตัวชุดแต่ง Sportech เนี่ยน่าจะจับตลาด user ที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นได้เยอะกว่าเดิมเพราะก่อนหน้านี้สีสันชุดแต่งภายในของเขาค่อนข้างจะฉูดฉาดไปสักนิดนึงนะครับพอเป็น Sportech แล้วมากับดีไซน์ที่เป็นวัสดุสีดำแบบนี้ เฮ้ยมันดูเท่ว่ะมันดูสำหรับผมที่อายุ เลขสามเนี่ย มันก็ยังดูเท่อยู่นะมันก็ยังดูวัยรุ่นอยู่แต่ดูมีความสุขุมไม่ฉูดฉาดเกินไปแล้วก็แล้วก็เข้ากันได้กับทุกเพศทุกวัยไม่มี auto brake hold ไม่มีเบรกมือไฟฟ้าที่วางแก้วตรงกลางเนี่ยก็จะมีขนาดเล็กสองตำแหน่งนะครับที่ประตูอีกฝั่งละหนึ่งตำแหน่ง ที่เท้าแขนตรงกลางมีมาให้อันนี้ดีมากแล้วก็ถึงตัวประตูเนี่ยเขาจะบุหนังบางๆแบบนี้นะครับผมไม่ได้ดีมากแต่ว่าตัวที่เท้าแขนตรงกลางเนี่ยเขาบุหนังมาแล้วก็เดินตะเข็บจริงแต่มีฟองน้ำนุ่มๆมาให้พอที่จะเท้าแขนแล้วไม่ได้รู้สึกว่ากระแทกปึ้งอะไรนะครับต้องเนี่ยผมต้องกระแทกแรงพอสมควรเลยถึงจะมีเสียงชอบจริงๆครับที่เท้าแขนเนี่ยบุมานุ่มเลยแล้วก็ตำแหน่ง ค่อนข้างพอดีกับสรีระผมเลย เปิดออกมาปุ๊บเก็บของได้พอสมควรเลยครับ แล้วก็จะมีช่องจ่ายไฟ ยู เอส บี หนึ่งตำแหน่งตรงนี้ด้วย ฉะนั้นถ้านั่งโดยสารกันไป สี่ คนเนี่ยสบายเลยนะ ด้านหลังมีอยู่แล้วหนึ่งตำแหน่ง ใต้ที่เท้าแขนหนึ่งตำแหน่ง ด้านหน้าสำหรับคนขับขี่ที่เชื่อมต่อ Apple CarPlay หนึ่งตำแหน่ง และยังมี สิบสอง โวลต์อีกหนึ่งตำแหน่งด้วย ส่วนที่ตลกนิดนึงสำหรับผมคือการดีไซน์ในด้านของช่องเก็บโทรศัพท์ตรงนี้นะครับ พอเราต่อสายแบบนี้นะครับ Apple CarPlay แบบนี้ เราจะวางเก็บเข้าไปปุ๊บเนี่ย iPhone เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยของผมวางไม่ได้เลยนะ หรือเขาดีไซน์มาสำหรับมือถือที่เล็กกว่านี้ก็ไม่รู้แต่ของผมวางไม่ได้แล้ว มันจะวางแล้วติดตูดสายแบบนี้นะครับ แต่มันก็มีข้อดีแหละคือจังหวะที่ต้องหยิบใช้มันก็หยิบใช้ง่ายนะครับ เพราะว่า ตูดมันลอยตัวอยู่ เออ ในข้อดีมีข้อเสีย ในข้อเสียมีข้อดีซะงั้น คอนโซลกลางตรงนี้ก็ไม่ได้มีการบุหนังนะครับ เป็นพลาสติกแข็งๆเลย แล้วก็ cockpit ตรงนี้กว้างก็จริงแต่เวลาขับนานๆอ่ะ แล้ว กระดูกตรงนี้ผมจะชอบกระแทกกับขอบนะครับ ก็จะมีอาการเจ็บอยู่บ้างเหมือนกัน ขุมกำลังที่วางอยู่ใน Nissan Almera คันนี้นะครับ จะเป็น สาม สูบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี เทอร์โบ รีดพละกำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ โอ้ยร้อน หนึ่งร้อย แรงม้าครับ ที่ ห้าพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดของเขา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร ที่ สองพันสี่ร้อย จนถึง สี่พัน รอบต่อนาที มาแบบต่อเนื่องเลยนะ แต่ว่าช่วงก่อนถึงรอบของมันเนี่ย ตอนขับเนี่ยจะรู้สึกได้เลยครับผมว่ามันจะมีแหลกอยู่นิดนึง มีช่วงให้รออยู่นิดนึง ซึ่งส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการเซตไม่ให้ตีนต้นเนี่ยมันพุ่งจนเกินไปนะครับสำหรับ คนที่ไม่เคยขับรถที่เป็นเครื่องยนต์ที่จี๊ดจ๊าดแบบนี้มาก่อนเนี่ยก็เป็นข้อดี แต่ว่าสำหรับคนที่อยากได้ความต่อเนื่องตั้งแต่ตีนต้นเนี่ยก็อาจจะมีหงุดหงิดนิดหน่อยนะครับ เพราะมันจะมีแหลกอยู่นิดนึง ไม่ได้แบบเหยียบแล้วปื๊ดมาเนียนๆเลยเหยียบปุ๊บรอหน่อยนึงแล้วถึงมา แต่ถ้ามันอยู่ในรอบของมันเนี่ยก็เหยียบแล้วมาเหยียบแล้วมาต่อเนื่องลื่นไหลครับ เป็นรถที่มีความคล่องตัว มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะครับที่ส่งกำลังได้ดี มีความกระฉับกระเฉงช่วงล่างของเขานะครับ MacPherson Strut Torsion Beam ก็มีความกระชับ ความนุ่มนวลเนี่ยอาจจะไม่สู้ Almera เก่า แต่ได้เรื่องของความมั่นใจในการขับขี่ การซับแรงในส่วนของการขับขี่บนถนนบ้านเราเนี่ยก็ยังดีอยู่นะ ก็ต้องบอกว่าซับแรงคอสะพงคอสะพานอะไรเนี่ยทำได้ดีนะครับ เจอถนนแย่ๆ เจอหลุมเจออะไรเนี่ยก็ยังก็ยังนุ่มนวลอยู่นะ แต่อาจจะไม่ได้เท่า Almera ตัวเก่าครับ แต่จะได้การคืนตัวที่ดีมากกว่าเดิม ความกระชับมากกว่าเดิม แล้วก็ ขับขี่ได้สนุกมากกว่าเดิมนะครับ สอดคล้องกับเครื่องยนต์ใหม่ของเขารวมถึงพวงมาลัยของเขาเองเนี่ยก็จะมีความกระชับขับได้สนุกมากๆเลยทีเดียว เป็นแพ็กเกจของรถที่เซตมาให้ขับขี่ได้สนุก มีความคล่องตัวสูงมาก แม้อาจจะรู้สึกว่าตัวรถเนี่ยโหว่งๆไปสักหน่อยนะครับ เพราะน้ำหนักตัวรถมันเบา เครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ น้ำหนักตัวรถก็ประมาณ
หนึ่งพัน กิโลกรัมนิดๆนะครับ เปลี่ยนเลนเร็วๆเนี่ยก็อาจจะรู้สึกวูบวาบนิดหน่อยแต่ช่วงล่างพวงมาลัยอะไรของเขาเนี่ยเอาอยู่สบายเลย ในเรื่องของสมรรถนะและฟังก์ชันอะไรหลายๆอย่างเนี่ยถ้าคุณอยากดูเปรียบเทียบกับ Honda City นะครับอาจจะต้องไปดูใน Auto Station เพราะผมกับโคกี้พีเนี่ยเคยรีวิว Almera กับ City เทียบกันไว้แล้วใน Auto Station นะครับนานมากแล้วปี สอง ปีแล้ววันนี้เอามาเก็บลงที่ Gear Up ซะหน่อยแล้วกันสำหรับ Almera Sportech คันนี้ครับ ใครที่กำลังมองหารถคันแรก นี่คือ Eco Car ที่ขายดีที่สุดของนิสสันเป็นรถที่ขายดีที่สุดของนิสสันฟังก์ชันการใช้งานที่ให้มาเนี่ยคิดมาแล้วว่าตอบโจทย์คนเมือง แล้วก็ถ้าเทียบกับ City เนี่ยมันจะมีดีมีเสียต่างกันไป อันนี้แล้วแต่คนชอบต้องไปลองดูตัวจริงกันนะครับ ระหว่าง Almera กับ City เนี่ยว่าตัวไหนจะตอบโจทย์ความต้องการของคุณมากกว่า ฟังก์ชัน Cruise Control อย่างเงี้ย Paddle Shift อย่างเงี้ยไอเนี่ยไม่มีนะ แต่ City อาร์ เอส มี แต่ว่าจ่ายแพงกว่าพอสมควรเลย แต่ถ้าอยากได้รถใช้งานในเมืองนะครับ เดินทางต่างจังหวัดสบายๆ Almera ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะ ราคาจำหน่ายครับของ Nissan Almera Sportech จะมี สอง รุ่นคือ V และ VL หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท และ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ที่เราเอามาให้ชมกัน คือในส่วนของรุ่น VL Sportech ไว้มีโอกาสนะครับจะเอา Almera ไป road trip กันดู และติดตามกันด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีครับ